เอ๋มาแล้วโอ้ แอมกราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีชาวเกมเศรษฐีครับ อยู่กับผม SilicA Channel นะครับผมก็วันนี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับเดย์เป็นพิเศษ แล้วก็มาขอบอีเวนต์เลยนะครับ ซึ่งผมได้เข้ามาดูก่อนหน้านี้นะครับ ระหว่างกินข้าวก็คือรอแบตนะครับ ก่อนแรกนะครับเรามาแจ้งของแจกที่ชดเชยไดลิสก่อนนะครับผมก็จะมีตั๋วมาแล้วครับ รูปแบบแม่นยำแล้วก็ตัวละครครับจะมาเป็นรูปแบบ Apple นะครับ เราสามารถเลือกที่หลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลือกที่หลังนะครับ ซึ่งอีเวนต์หลักนะครับผมก็จะเป็นเรืออวกาศโล่กับ UFO นะครับหลุม dimension แม่นยำนะผม ซึ่งใครที่เปิดชั่วโมงแรกของความสุขก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับไปหาน้ำก่อน โอเคครับ มาต่อกันเลยครับผม ก็ น้ำอร่อยเหาะอย่างที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าสมมติว่ารุ่นผู้ชมนะครับ อยากได้ EVO ครับ EVO กรครับ คนที่ได้มีไดลิสแล้วเขาแจกชดเชยมานะครับ EVO กรมันจะเก่งอยู่นะครับผมเท่าที่ผมไปฟังมานะครับผมเราจะมาดูกันครับ ขอดูจี้ก่อนนะครับ จี้ใหม่นะครับผม จี้นี้ครับมันบอกว่าเมื่อตกเมืองของฉันนะครับผมจะมีโอกาส 55% ชาร์จโล่2ขั้นนะครับแล้วก็เมื่อตกเมืองของฉันโอกาสล็อกค่าผ่านทางนะครับแล้วก็คูณ 248 นะครับผมซึ่งกรมันบอกว่าตัวนี้มัน กรมันบอกว่าเหมือนว่ามันมีแปลนสร้างแลนด์มาร์กในตัวอยู่นะครับผมอีโวกรไหนมาดูหน่อยสิเมื่อตกเมืองของฉันเมื่อตกพื้นที่โอกาสใช้เอฟเฟกต์ trigger สุดแกร่งนี้แล้วก็เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์กอัตโนมัตินี่ครับผมโอกาส 7% สร้างแลนด์มาร์กอัตโนมัติครับซึ่งกอมันมีสร้างแลนด์มาร์กอยู่แล้ว แล้วจี้ที่เล่นของมันก็คือแบบว่าเมืองมันไม่ค่อยแพงนะครับผมเขาก็เลยเอาจี้นี้มาครับผมจี้ใหม่นี่ครับผมก็เลยเอาจี้ใหม่มาครับผมเพราะจี้ใหม่เมื่อตกเมืองมันคูณค่าผ่านทางด้วยครับแถมได้โล่ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ทำเว้นก็จะได้สุ่มกาชาเหมือนเดิมครับซึ่งกล่องแรกก็มีรองเท้าโล่ดอกแปลงอุปกรณ์วาร์ปหมวกไทเทเนียมหมีทาโร่น่ารักแล้วก็บลาบลาบลาก็ขยายอีกมากมายครับผมสำหรับ A บวกนะครับผมก็เป็นสวิตช์ teleport โล่ drop นะครับโอกาสหมวกไทเทปหมีทาโร่น่ารักแล้วก็ขยายอีก3ชิ้นข้างล่างนะครับผม ซึ่งอีเวนต์การชัยชนะครั้งนี้ก็มีของโคตรดีนะผมชัยชนะแล้วก็แลกอันนี้ได้ครับผมไม่รู้ว่าเกียรติหานี่มันคือออฟอะไรเราจะมาดูเกียรติออฟกันเลยครับ ผมก็จะพูดเร็วนิดนึงนะผมเพราะว่าเป็นสไตล์นะผมซีก้าแชนแล้วนั่นเองครับอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเจ้าของช่องมันเลือนนะครับผมมาครับจี้ชัยชนะจะไปดูกันครับ7ออฟสุดแข็งแกร่งนะครับก็จะมีสลายการเมื่อสลายการฟ้าฟื้นฟู25ครับจะตัด70นะครับผมป้องกัน30นะครับผมสร้างแลน60เรียกตัวจากเที่ยวทั่วโลกนะครับผมแล้วก็70ครับสุ่มค่าผ่านทางนะครับเมื่อติดตั้งหลุมดำแล้วก็สุ่มหลุมดำขาวด้วยครับผมคูณค่าผ่านทางนะฮะแล้วก็ดึงหน้า3หลัง3นะผมประมาณนี้ครับแล้วก็ทีเด็ด7ย่านน้ำนะฮะสำหรับขายของนะครับผมก็จะมาซื้อให้ดูสดๆเลยนะครับผมนี่ครับคือทีเด็ด7ย่านน้ำอย่างแรกครับแพ็กเกจครับ buff 5วันนะครับผม กับอีก 1,000 เพชรราคา 35 บาทนะครับก็ซื้อไปเลยครับผมก็ทั้งหมดเราก็จะได้ทั้งหมด 2,000 เพชรนั่นเองนะครับโคตรดีเรียบร้อยครับตังเด้งนะซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าเพื่อนๆอ่ะใช้ Shopee Pay อยู่แล้วใช่ไหมมันก็คือ AirPay เก่านั่นแหละก็คือมันจะมีโค้ดส่วนลดในการซื้อเกมเติมเกมใน Google Play ครับแบบขั้นต่ำ29 บาทลด 10 บาทอะไรประมาณนี้แต่โค้ดมันหมดไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีต่อมาครับนี่ครับผมทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำของแท้นะครับแพ็กเกจฉลองสงกรานต์1+1นะครับแล้วก็3+1นั่นเองครับซื้อได้ทั้งหมดอย่างละ2อันรวมกัน4อันนะครับผมซึ่งรออะไรล่ะครับท่านผู้ชมSilicAมันเอาสุดอยู่แล้ว SilicAมันเอาสุดอยู่แล้วนะขออนุญาตเติมเกมฮะถามว่าอีเวนต์นี้ผมไปทำจี้ไหมเหรอผมไม่รู้ครับส่วนตัวผมอยากได้เลียวนี่ครับผมแต่ผมมากด costume ไม่ทันเว้ยแต่ผมก็อยากได้เลียวนี่อยู่ดีครับผมเพราะว่าตัวมันเก่งครับตัวทำมาหากินนะครับเพราะว่าเอาไว้ฟาร์มเพชรได้นะครับผมฟาร์มแบบห้องลีกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันลงลีกเก่งนะครับก็จะมาเหมากันก่อนนะครับเดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวค่อยไปดู rate นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดู rate นะเอาก่อนนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ผมก็คิดว่าน่าจะข้ามนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการใช้ตั๋วเพชรด้วยให้คุ้มค่าที่สุดด้วยนะครับผมขอซื้อก่อนนะมีแต่เรื่องเสียตังค์เล่นเกมนี้แม่งไม่เสียพันก็เสียหลักสิบอะหลักสิบไม่ใช่หลักสิบแบบครั้งเดียวนะหลักสิบแบบกระจิบกระจ้อยอะแบบ30 30 30 30มาทีแม่งโอ้เป็นล้านเลยอะพี่อะไรเงี้ย อันนี้มันรู้ดีนะผมแนะนำนะครับถ้าใครอยากซื้อแพ็กเกจอะไรพวกนี้แนะนำให้มันมีของแถมนะครับผมถ้าแถมก็จะดีกว่าครับนี่ที่อะไรเนี่ยโอ้กูจะเติมเกมโอเคครับเหมาเรียบร้อยฮะก็เหมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมก็เราจะมาดูของแล้วผมจะขออธิบายก่อนนะครับ เกี่ยวกับการใช้ตั๋วให้คุ้มค่านะครับซึ่งตั๋วเพชรตรงนี้ครับทุกคนก็จะเก็บให้ได้ปกติแล้วถ้าเกิดมันตัน 3,000 อ่ะเราก็ไม่ควรใช้ตั๋วครับเพราะว่ามันไม่คุ้มเพราะฉะนั้นวิธีเก็บของผมก็คือเก็บยังไงก็ได้ให้มันครบ 2,950 เพชรนะครับผมแล้วก็ไปหารับที่มันเพชรได้เยอะเลยครับมันจะได้ทะลุไปเยอะๆเลยครับผมแล้วค่อยกดใช้ตั๋วแปรรูปนะครับมันจะคุ้มกว่าซึ่งเผื่อคนนึกภาพไม่ออกนะครับผมสมมติว่าคุณมีประมาณ 2,500 แล้วอ่ะผมแนะนำให้คุณรอ login วันที่ 23 ของกรกฎาคมนี้ครับมันจะได้มาอีก 3,000 เหรียญ 3,000 เพชรนะครับผมแล้วก็ไปกดรับอันเยอะๆมาครับแล้วก็พร้อมอันนี้1อันครับแล้วคุณก็จะได้เพชรประมาณ 1,200 นะครับเวลาคุณกดนะครับผมก็ประมาณนี้ครับมานะครับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากาชาขอมาดู rate ก่อนนะครับผมเราจะดู rate ก่อนดีไหมครับหรือว่าสุ่มเลยครับผมผมว่าผมสุ่มเลยดีกว่าเฟี้ยวเยอะเลยครับผมมาดูกันครับของดองครับมีอะไรบ้างครับไม่มีเหี้ยเลยครับเราจะมาดูรับของอย่างรวดเร็วแบบที่เครื่องรางครับ ไปครับขอให้โชคดีเราพลทหารที่ยอมเติมเกมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันครับเวลาเราเติมเกมก็อย่าไปหวังอะไรมากครับแบบอุดหนุนเกมครับรู้ว่าเกมมันเหี้ยอยู่แล้วครับไม่เคยให้ของดีอะไรเราอยู่แล้วครับผมนอกจากแบบ เขาก็ด่าเยอะแล้วผมก็ไม่อยากด่าซ้ำนะครับผมเอาว่าเราเล่นเกมให้มันสนุกกันดีกว่าครับ S บวก2อันมีอะไรอ๋อนี่ครับเรามาดูแปลแบบ S กันนะครับผมได้อะไรครับของที่แปลกก็คือบอทจับใยแมงมุมคืออะไรอ่ะมันดีปะเดี๋ยวไปดู rate กันครับเพราะว่าแม่งกากชัวร์ครับเพราะว่าคุณว่าบอทจับใยแมงมุมผมเหมือนมือผมจะมีแล้วนะครับนี่จริงด้วยผมว่าแม่งกากกลัวกากชัวร์ครับมันล่อซื้อผมแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนล่อไล่เฮียนี่ไงบอทจับใยแมงมุม 1.5% แต่เอามาให้กูเพื่อเฮียจริงๆครับบอทจับใยแมงมุมครับแต่กูมีของที่ดีคือบอทหัวใจนะครับผมเราจะมาดูออฟกันดีกว่าครับว่ามันเฮียยังไงครับซึ่งเดิมๆเนี่ยผมมีอยู่แล้วครับโอกาส 33% นะครับจับนะครับผมโอเคครับเราจะมาดูโอกาส 16% นะครับก็ไม่ถึง 33 ดีต่อให้ S บวกเลยเพราะว่ามันเป็นบอทจับใยแมงมุมนะครับแต่ผมมันเป็นบอทหัวใจนะครับผมนี่ครับหัวใจน่าจะเจ๋งกว่าครับผมก็กากนะครับผมก็อย่าไปซื้อนะครับผมรีวิวให้แล้วนะครับส่วนอีเวนต์นี้ถามว่าทำไหมก็มาลองดูกันเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมซึ่ง ผมเหลือเวลา10 นาทีครับถ้าจะทำก็ลองขำๆก่อนนะครับผมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมมันกากนะครับผมเดี๋ยวผมขอรับของก่อนนะครับอันนี้ผมก็มีอยู่ 8,500 กว่าเพชรแล้วนะครับผมรับของมีค่าครับ นี่มาอีก200ครับ นี่ครับผมก็มาแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดผมจะเอาจริงๆผมก็อยากได้ลีโอเน่นะผม แล้วแพ็กเกจพวกนี้ผมก็อยากซื้อด้วยนะครับเพราะมันได้เพชรเยอะครับแต่มันเสียตังค์ไม่แพงครับอันนี้ก็90 บาทนะครับผมส่วนอันนี้ก็69 บาทนะครับผม ได้เพชรประมาณ 1,300 นะแล้วก็มีพวกอะไรพวกนี้ผมจะลองกดขำๆก่อนก็ได้ครับผม เห็นไหมดวงมันเกลืออยู่แล้วก็คงไม่มีอะไรได้ดีอยู่แล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองขำๆ700 เพชรก็ได้ครับถ้ามันออก A บวก2อันผมก็ค่อยคิดต่อนะผมแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากเติมเกมเยอะด้วยครับเพราะว่าผมเติมไปแล้ว70 บาทบวก70 บาทเป็น140 140บวก70ก็คือ210 บาทแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาลองสุ่มกันสักเล็กน้อยแล้วกันครับผม700 เพชรพอนะครับผมมาดูกันว่ามันจะออก A บวกกี่อันนะครับ700 เพชรผมเห็นว่าอ๋อมันปิดยากนะครับเว้นนี้ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงทำเท่าไหร่ แต่ดูจากทรงแล้วเกมไม่น่าจะอวยเหมือนเว้นรองเท้าโลดดรอปผมนะครับผม นี่นะครับผมก็เกลือแดกนะครับผมมาขนนกโง่ๆครับมาสัก4อันก็ได้นะขนนกอะผมได้เอาไปสุ่มจี้เล่นๆสักอันหนึ่งแต่ก็ดูจากทรงครับไม่มาครับผมก็เดี๋ยวก็จะไม่เปิดต่อนะครับเปลืองฮะ เอ๋ ผมว่ามันน่าจะมาล่อครับผมไม่น่า อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงมันครับผมว่ามันมาล่อครับผมก็สำหรับใครที่จะทำจี้เวนนี้ก็คิดดีๆนะครับผม ถ้าสมมุติว่าผมหยิบกรมาผมก็ต้องทำนะครับผมแต่ก็นะประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าผมจะเติมร้านค้าลึกลับนะครับผม มันก็ต้องไปสุ่มอีกทีใช่ไหมครับซึ่งของที่จะไปสุ่มก็คือแพงอยู่ดีครับเพราะว่าโอกาสมันได้น้อยครับ A บวกน้อยเห็นไหมครับโอกาสได้ A บวก1อันเนี่ย 97% เลยครับผมแล้ว2อันเนี่ยคือ 2% ก็คือแบบแม่งไม่มีโอกาสที่จะได้เลยครับผมประมาณนี้ครับผมนี่ครับผมประมาณนี้เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมจะลองลุยดูครับผมเหลือเวลา7นาทีครับ60 บาท99 บาทด้วยนะครับวันนี้แพ็คนี้99 บาทนะครับผมซึ่งแม่งโคตรไม่คุ้มเลยครับผมสุ่มจี้5อันคูณ2ก็ไม่มีอะไรจะบอกว่าจะได้แล้วก็ A บวกครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองลุยอีเวนต์นี้ดูครับผมตอนแรกบอกจะไม่ทำใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองลุยดูครับ ผมว่าวันผมวันใจว่าผมจะหมดเยอะอีกแล้ว เพื่อนๆคงอยากดูคลิปกาชาเหมือนกันใช่ไหมครับผม ผมก็จัดให้ครับหลงคารมนะฮะ ก็คือยังไม่มาเลยครับผม ดูดิครับ ยังไม่มาเลยครับผมขนาดวิ่งวิ่งมาตั้งเยอะแล้วผมเห็นไหมครับ หนึ่งอันครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับหนึ่งอันครับ มีเป้าเทมเหรอสามารถรับแม้ไม่มีก็สามารถรับได้โอเคครับมาดูกันครับ อันนี้ล้างมือไปก่อนครับก็คือได้ของกากแล้วครับล้างมือครับอย่าไปวางเยอะครับผมไปดูกันต่อครับผม เราอาจจะเงียบๆหน่อยครับเวลาสุ่มครับ เอามาครับผม ผมยังไม่เคยได้ A บวกจากเรื่องนี้เลยครับผมซึ่งเว้นที่แล้วผมก็ข้ามนะครับเป็นมารีใช่ไหมครับก็เห็นที่ผมไม่ลงคลิปมานานก็คือเพราะว่าผมข้ามนะครับผม ซึ่งเวลาผมข้ามผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมจะลงคลิปอะไรครับในเมื่อมันไม่มีอะไรให้เสียตังค์หรือว่ากิจกรรมใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเวลาผมลงถ้าเกิดสมมติว่าจะอัดคลิปเล่นเกมอะไรอย่างนี้ผมก็คิดว่าคนดูจะคงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมก็เลยไม่ทำนะครับผม หรือว่าถ้าอยากดูก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยแบบอยากให้เล่นเกมเศรษฐีโชว์หน่อยครับพี่ตบขยะโชว์หน่อยครับลงห้องลีกโชว์หน่อยครับ แพ้โชว์หน่อยครับอะไรเงี้ยครับผม ประมาณนี้ครับก็ถ้าเกิดใครต้องการชมสไตล์ผมก็บอกครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 2,000 เพชรนะครับผม ก็ยังเงียบกริบเป็นป่าช้าอยู่นะครับ โอ้โห โอ้
นี่มันจี้เฮ้ย เฮ้ย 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 เอ๊ะ เราจะไปอยู่ที่6,000ก่อนครับแล้วไปเช็คของกันว่าได้อะไรมา อันนี้เราก็หมดไปประมาณ 3,000 เพชรได้แล้วครับ 3,700 เพชรป่าวะ 2,000 กว่าร้อยเพชร 2,700 กว่าเพชร นะผมมาดูกันว่าได้อะไรบ้างครับ ได้ A บวกมา5อันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือที่อะไรเนี่ย ทำที่อะไรได้เนี่ย เอ๋มันแยกกันด้วยโอ้ว่าจะอะไรโอเคค่อยว่ากัน ต้องใช้ทั้งหมด4อันใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ผมก็ขาดอยู่3 A บวกใช่ไหม แล้วก็ขาด8 7อันนะผมขาด A 7อันนะ กิจกรรมพวกที่นี่ก็พักไปก่อนนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ผ่านไปแล้วนะครับ เหมือนจะอวยอยู่เหรอแป๊บนึงนะครับผมต้องหา A บวกอีก3อันใช่ไหมที่เหลือคืออะไร3 นาทีไม่ซื้อแล้วนะครับมันแพงครับ99 บาทได้แค่อันเดียว ซึ่งช่วงนี้ผมก็ช็อตด้วยนะผมไม่ใช่ช็อตก็คือแบบตังค์ก็เหลือไม่เยอะครับเติมฟุ่มเฟือยไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับผม เมื่อกี้ผมกดเบิ้ลไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขาด A เยอะอยู่นะครับทำไปเล่นนะ ขาด A เยอะขาด A เยอะอยู่นะครับทำเล่นครับเรามาดูแพ็กเกจกันก่อนครับซึ่ง 99 บาทอันเนี้ยมันคือดีครับผมเพราะว่าอย่างน้อยมันได้ A แน่ๆครับถ้าเราขาด A ครับแล้วก็ 90 บาทอย่างน้อยก็ได้ A แน่ๆครับถ้าเราขาด A ครับผมซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะซื้อนะผมดูก่อนนะครับว่าเพชรผมอยากเหลือเพชรด้วยเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ก็มา6แล้วครับสิ่งที่ผมอยากได้คือแปลน UFO ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ถ้าให้ดีก็คือแปลนโล่ดีกว่าครับ แปลนยานโล่ครับอันนี้คือดีกว่า นี่ครับผมจะมาแลกกันก่อนครับเคลียร์ของครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเอา victory ก็เฮียอยู่นะ ก็ตอนนี้เรามี2อันแล้วนะครับนี่ครับ ก็ต้องหาอีก3อันหรือเปล่าครับผม A บวก3อันแล้วก็อันนั้นอีกเยอะเลยครับอีก6อันเลยครับผม ขอให้500เพชรนี้มันมา A บวก1อันแล้วกันครับขอไม่เยอะ ตอนแรกเราสตาร์ทเพชรไว้ประมาณ8,000เฮ้ยเหี้ย เกมอวย ผมกำลังจะบอกว่าตอนแรกเราสตาร์ทเพชรไปประมาณ8,700เพชรใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวเรามันจะมาดูกันขอเหลือ 4,500แล้วกันนะแบบ4,500เพชรผมคิดว่าเกมมันน่าจะให้ผมได้นะผม แถมแบบบุญเติมนะผมที่เราเติมเกมที่นี่ไปนะผม ตอนนี้ต้องการ A มากนะครับผมการ A เลยครับ คือเหมือน A บวกมันจะออกง่ายเหรอครับผม ต้องการ A ครับ A หน่อยครับพี่ขอ A หน่อยครับ โอเคเราจะไปหยุดที่ 5,000 ก่อนนะผม ไม่ดีไม่ดีครับเครื่องจะร่วงนะครับผม โอเคครับ A มาครับไปดูครับว่าได้อะไรได้บ้างครับ ตอนนี้ก็ ค่าแรกก็คือขาด A บวก2อันขาดอันนี้4อันนะเราจะมาล้างมือกันก่อนนะผม ได้ของโง่ไปหวังเลยครับ เกมไม่ให้ของมันไม่ให้ของดีเราอยู่แล้วจากอันนี้ผมไม่เคยได้ครับผมก็จะด่ามันนี่ผมก็รู้ๆอยู่ของจาก ก็คือ โอเคครับเราจะลุยกันต่อครับตอนนี้ 5,000 เพชรแล้วนะครับผม มาดูว่าของแถมเรามีอะไรบ้างครับที่ให้มาครับไม่มีอะไรให้รับเลยครับผม เดี๋ยวผมจะสุ่มจนกว่าจะเหลือ 4,000 เพชรแล้วกันนะครับผม แล้วก็อีเวนต์หน้าตัวละครผมก็คงไม่ได้ทำนะครับผม ถามว่าผมทำที่อีเวนต์นี้ผมจะเอากอเหรอครับไม่ครับเอาทำในนั้นนะครับผมทำให้คนดูครับ จริงๆก็อยากข้ามนะครับผมแต่ผมก็อยากเปิดเหมือนกันครับละลายเพชรเล่นนะครับผม ซึ่งการที่เราละลายเพชรเล่นเราก็หวังให้มันได้ของนะครับ แบบนี้ครับผมเออเท่เลยที่คือร้านค้ารับก็คือหมดไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดผมเติมเมื่อกี้ผมก็จะขาด A บวกแค่อันเดียวนะครับผม ขอให้ผมคิดถูกนะครับที่ไม่เติมนะครับผม ไหนๆก็อวยแล้วก็อวยสุดเลยครับเกม อวยมาเลยอวยมาเลยแรงอวยวันนี้คืออะไรกัน ผ่านมาประมาณ 4,200 เพชรแล้วนะครับผม 4,200 เพชรแล้วนะฮะ โอเคครับอันนี้มาเยอะอยู่ครับ ขาด A บวก2อันนะจังหวะนี้ A บวก2อันนะครับจังหวะนี้ ไปดูก่อนครับ ขาด A บวก2อันนะครับจังหวะนี้ โลเอสสุดแกร่ง มี3นะครับ ขาด1กับ2นะครับผม ขาด A บวกเยอะอยู่ครับซึ่ง A เนี่ยเราไม่ซีเรียสครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมเล่นนะครับผมแล้วมันให้มาสุ่มอยู่อันนึงครับมันคงไม่ได้ A บวกแล้วครับซึ่งก็คงจะขาดแค่ A บวก2อันครับ ตอนนี้ครับบิ๊กลองเอา A บวกมาให้กูก่อนครับ นี่ครบแล้วครับ A ขาด A บวกเดียว เฮ้ย แปลกๆแล้วโอเคขาดหนึ่งถ้าผมซื้อ99เพชรเมื่อกี้ก็คือจบแล้วต้องมาอันนึงโอ้โห โอ้โหโอ้โหครับพี่น้องครับมาไหนๆก็มาของฟรีมาเลยอวยก็อวยสุดครับเกม เหมือนเกมจะอวยครับแต่ก็เหมือนเจ็บเยอะครับเดี๋ยวผมว่าตอนแรกผมมีประมาณ 8,700 เพชรนะตอนนี้เหลือ 3,900แล้วก็คือหักลบไปประมาณ 4,000 ก็ประมาณ 4,700 แล้วจะ 5,000 แล้ว ขาด A บวกหนึ่งอันครับ นี่ผมครับ จบได้แล้วล่ะ จบได้แล้วล่ะเกม มาเติมมาเฮ้ยเกมมาเติมมาเฮ้ย นี่กูเติมดีกว่า99 บาทไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย มึงก็มันล่อกูโดนล่อแล้วจังหวะนี้กูโดนล่อแล้ว เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าหาว่าเธอว่าเลือกเขาแล้วไม่วันกลับมาขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อนนะผมเกมเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย เพราะว่าโดนล่อครับแรกๆก็เหมือนจะอวยครับผมแต่โดนล่อครับ เอาแล้วเอาแล้วใช่ สู้ชิบหายแล้วสู้เพชรกูเหยียบแมมหัวดอเดี๋ยวผมก็จะมารับเลยนะครับเพชรไม่ค่อยมีแล้วผม 2,000 ใบไม่เอาครับคลิปนี้ครับเอาให้ได้เยอะที่สุดครับ500ครับ 500ครับ แล้วก็ 2,000 เลยครับ ตัวครับมาครับเหรียญ250ครับ850เพชร ถูกเพชรขึ้นมาอีก ครับมาเติมมาละเติมเพชรมาแล้วเหี้ย เหี้ยครับ คลิปนี้ครึ่งชั่วโมงนะฮะ เหมือนเกมจะอวยนะแต่มันก็ไม่อวยนะ ผมไม่เคยเก็บเพชรถึงหมื่นได้เลยครับผมเมื่อกี้ก็จริงๆมันก็ถึงหมื่นแล้วครับแต่ผมมันจะทำเวนี้มันก็เลยไม่ถึงแล้วครับผมโถ่เหี้ยเต่า A บวก โถ่เหี้ย double A บวก มาเลยป่ะ SiliCA ขึ้นชื่อหน่อย โอ้ยเหี้ยฝนนางฟ้ามานางฝอยไงวะเหี้ย มีแสงให้กูหน่อย ทำไมกูไม่เจอ99 บาทวะเหี้ยเหมือนแม่งล็อกเลยว่ะ ล็อกชัวร์ครับตรงนี้ครับตรงอะไรไม่รู้แต่ตรงนี้ตรงล็อกฮะ มาแล้วมาได้แล้วอีเวนต์ครับ โอ้ ชิดนะผมสวยชิบหายเลยเหี้ย 15 บาทย้อมสี เหี้ยโคตรสวยเลย เหมือนจะปิดถูกนะครับแต่ก็แพงนะผมขอโคตรเครื่องคิดเลขก่อนนะครับว่าค่าเสียหาย เพชรเท่าไหร่ครับตอนแรกเหมือนถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะมี 8,700 เพชรบวก 850 เพชรลบเท่ากับว่าทุนเราจะมีประมาณ 9,550 เพชรนะผมแล้วผมจะลบ 3,250ทั้งหมดว่าปิดไป 6,300 เพชรนะผมแพงแล้วนะครับเกมไม่ได้อวยนะผมจะอ้วกนะผม กูจะอ้วก ไปโทรมา จบ จบ ปิดเว้นย้อมสี จบ ทำมาทำไมไม่รู้ เนี่ยเคยให้ของดีๆกูไหมก็ไม่เนี่ยเป็นไงแต่อันล่างๆอันบนๆไม่เคยมาหรอกให้ทะลงทะโลอะไรก็ไม่ให้กูอยากได้มากก็ไม่ได้ โอ้ช่างแม่งไอ้เหี้ยเก่งกะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ผมก็ปิดไปประมาณ 6,300 เพชรนะผม ถามว่าเรื่องอะไรดีครับ ตำนานอีโว ที่จริงถ้าผมเล่นตัวนี้ครับผมก็เอาเลโอนี่มาก็ได้นะผมแต่ถ้าผมเอาคอนมาก็จะเล่นกับจี้ใหม่ได้นะครับซึ่งอยากได้เลโอนี่ครับผมมีจี้มัน เลือกทีหลังแล้วกัน คิดยากแล้วไอ้เหี้ยแต่ผมก็อยากได้เร็วนี่ครับเพราะมันเก่งห้องเพชร ผมไม่ค่อยชอบกรเท่าไหร่ผมชอบตัวผู้หญิงมากกว่าด้วยครับผมว่ามันเจ๋งครับ กรครับ legendary แล้วมาลายระดับ5ครับผมที่5ครับ กรสายล้มระดับ5มาดูกรธรรมดาครับ กรธรรมดาติดอันดับอยู่ที่โอ้โห41นะผมก็ยังไม่เก่งครับรอตำนานมาซึ่งเรียวนี่น่าจะดีกว่านะผมเพราะว่าเรียวนี่ธรรมดายังติด top 10อยู่เลยครับมันก็เรียวนี่มาดีกว่าครับทีนี้ โอเคเรียบร้อยเรียวนี่ครับผม ไหนอาการกลัว ไม่อยู่ในตัวแล้วนะผมเดี๋ยวนี้ นี่ครับมาครับเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้มาแล้ว ตัวทำมาหากินห้องลีกนะซึ่งไอดีปุ๊บมันก็มีแต่สาย victory นะไอ้เหี้ยก็อย่างว่าครับ victory มันก็ดีกว่าครับแต่บางทีก็ผมก็ควรมีล้มละลายบ้างนะผม ไม่ใช่ปัญหาที่ผมพร้อมเล่นมากกว่าครับผมก็มาอัพเกมกันดีกว่าครับ อัพพอเปล่าก็ไม่รู้ ตรงนี้ที่รู้จักคือทรงเกรด แล้วแต่สมมติว่าถามว่าพี่ครับไม่อัพจี้ใหม่ครับไม่อัพครับทำอย่างนั้นครับยอมสีอย่างนั้นครับ จะเรียกว่าของมันต้องมีได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม ซึ่งไอ้เหี้ยนี่ก็ไปสามช่อง เจ๋งๆนะ เย้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้มันเร็ว คอมไบ เราจะมาใส่อันนี้กันนะครับผม นี่ครับบวก3ครับเดี๋ยวนี้อยู่ไหนนี่เลย เจ๋ง แล้วก็อันนี้ครับ นี่ครับผม อบวก2นะครับผม แล้วก็ใส่เป็นเงินแล้วกันครับเพราะมาเนี่ยเพราะว่ามาจุดบ่อย เรียบร้อยครับหอมๆนะ แค่นี้ก็หอมฉุยแล้วผม ซึ่งที่เล่นก็เดี๋ยวต้องไปมีหมวกอันนี้ให้การตัดหนังปลาครับ ก็รองเท้าว่าดอกก็มีแล้วครับก็ไหนๆก็ไหนครับก็มาอัปเกรดกันครับจี้ใหม่ครับผม จี้ใหม่อยู่ไหนวะ อ๋อยังเป็นจี้ S บวกแล้วนี่หว่า อย่าไปลืมไปครับเงียบน้อยเปิดน้อยเกินครับ ไม่ติดเลยครับตังค์หมดแล้วครับ ไปครับมันก็จะมีอันนี้หนึ่งอันครับ นี่ครับมีอันหนึ่งครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปหาออฟลีก่อนครับเดี๋ยวผม อันนี้คืออ่านอะไรไม่ออกนะแต่ก็จะแบบเอาเปิดภาษาอังกฤษอยู่ครับก็จะมีจี้แสงครับตัดนางฟ้า70ไปที่ 50% chance การ์ดมันการสุ่มการ์ดนะผมตัวดวงสองอันซึ่งเอามาทำที่อะไรก็ไม่รู้ครับ จะมาตีบวก7กันนะผมซึ่งผมต้องหา จี้แสงก่อนครับแล้วก็มาตีบวก7นะผม โอ้โหขนาดโอกาส 70% มันแหกเลย โอ้ my god ทีนี้ก็35 นาทีครับเดี๋ยวผมน่าจะตัดไปประมาณสัก20 นาทีนะผมเพื่อนๆก็ช่วยดูให้มันครบด้วยกันนะขอบคุณมากนะครับผม นี่ครับที่นี่ก็มาจากอาร์ซีอูดไลเฮียนะครับผม โอ้โหโอกาส 70% ตีติดมันก็แปลกเนาะ ที่โกงชิบหาย ไปหาตังค์ก่อนครับเซลครับ เทียบคอมไบครับ ก็จีเทียนี่ครับแสงอ้อมีอยู่แล้วนี่หว่าบวก7โอ้อัปเกรดไปครับ เอาไอ้เทียนี่มาของดีครับได้จากมันได้จากลูกบาศก์โอ้ตังค์ไม่มีครับ20,000โดนที่หายตรงนี้ครับ ก็ limited special นะผมมาทำที่อะไรก็ไม่รู้ครับมาแล้วเรียบร้อยบวก7นะก็ถ้ามีกรก็ดีครับตัวไหนที่ใส่ได้ครับสำหรับคนที่มีแปนเด้งนะผมตัวไหนที่มีแปน
Special Shield Space Chip นะผมก็สำหรับใครที่เป็นตัวละครที่เด้งในเมืองนะผมแบบ เช่น นี่ครับ เอื้อก็ใส่ได้ครับผม เอื้อใส่ได้ครับ อันนี้ก็ใส่ได้ครับผม โซฟีโซฟีนะครับผมใส่ได้ครับ ตัวที่มี skill เด้งเด้งสร้างบ้านอยู่แล้วครับผม ก็เป็นพวกนั้นดีกว่า จริงๆแล้วผมเอากรมาก็ได้นะครับ แต่ก็อยากได้เรียวนี่มากกว่านะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม แล้วมีหมัดสวงหมัดสวิตด้วยนะครับใช้ได้นะครับ ก็ตัดนางฟ้าเป็นตัดนางฟ้าก็แล้วกันนะครับผม ตัดนางฟ้าแล้วก็ โล่ดอกก็ได้นะครับผม เพราะเด้งในบ้าน แล้วก็โดดเกาะไอ้อันนี้มีออกเกาะอยู่แล้วนะผมไม่ต้องออกไม่ต้องใช้โดดครับเอาเป็นแปลงสวิตช์ทอยหน้าหลังก็ได้ครับผม ประมาณนี้นะครับ อีเวนต์นี้ก็ ค่าเสียหายทั้งหมดก็คือ 35 บาทคูณ3บวก35 บาทคูณ3บวก 70บวก70วันนี้ก็เติมเกมประมาณเฮ้ยอย่าลืมบวก buff 30 บาทด้วย วันนี้เติมเกมประมาณ300นะครับผม ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปใหม่ครับก็จะเป็นไรก็บ๊ายบายนะครับผมบุยบุยนะหมดแล้วครับหมดเพชรหมดตังค์ครับโดน GM ล่อนะครับผมนึกว่าจะปิดประมาณสัก3,000เพชรอะไรเงี้ยนะไอ้เหี้ยแบบออกมารัว สุดท้ายก็โดนไป 6,300 เพชรนั่นเองนะครับกับอีเวนต์เพชรนี้ครับเห็นกูมีเพชรเยอะไม่ได้ครับไม่เอาตลอดเลย ก็เดี๋ยวจะมี buff login นิดหน่อยครับผม อีกประมาณ800เพชรมาเยียวยานะครับ ก็ แค่นี้ครับผมบ๊ายบายนะครับผม
Tonight.